พามาดูบ้านสวนนะคะ หลังจากที่ช่างตัดเสาไม้ออกแล้ว ตอนนี้เหลือแต่เสาปูนค่ะ เสาทั้งหมดมี9ต้น ตัดเสาไม้ออกแล้ว บ้านกว้างมากเลยค่ะ คิดว่าอนาคตปลวกคงไม่ขึ้นบ้านอีกแล้วนะคะ ข้างบนมีแต่ไม้ค่ะ ไม้ล้วนๆเลยค่ะ ต่อไปก็จะทำบ้านให้เสร็จสมบูรณ์ โดยการปูกระเบื้อง ทำฝาผนัง ทำฝ้าเพดาน